โปรเด็ดโปรพิเศษมาแล้วนะคะ กางเกงช้างขาสั้นค่ะ รุ่นนี้เป็นแบบขาสั้นใส่อยู่บ้านสบายๆนะคะ ใส่ไปเที่ยวก็ได้อยู่บ้านก็ได้ จะใส่ไปไหนก็สะดวกสบายนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบขาสั้นค่ะ เป็นลายช้างนะคะ เป็นลายช้างค่ะ มีหลายสีให้เลือก ทั้งสีขาวดำ สีแดง สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะ สีเทาก็มีค่ะ มีหลายสีนะคะ แล้วมาในราคาพิเศษสุดค่ะ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ห้าสิบเก้า บาทได้ไปสองตัวเลยค่ะ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ คุณลูกค้าเลือกตัวแรกได้เลยค่ะ เลือกสีที่ต้องการตัวแรกนะคะ ตัวที่สองแม่ค้าขอคละสีให้นะคะ ขอคละสีให้ค่ะ รุ่นนี้เป็นแบบ free size นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งให้กันเลยนะคะ เป็นโปรพิเศษนะคะ จัดมาให้คุณลูกค้าทุกคนเลยค่ะ แล้วตะกร้าที่สองนะคะ ตะกร้าที่สองเป็นกางเกงลายตารางหมากรุกนะคะ ตัวนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันนะคะ ชอบแบบไหน love แบบไหนซื้อแบบนั้นได้เลยนะคะ ตะกร้าที่สามค่ะ สุดคุ้มอีกตัวหนึ่ง เป็นกระเป๋านะคะหนึ่งแถมสองค่ะ เป็นกระเป๋าถือนะคะหนึ่งแถมสองค่ะหกสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะหกสิบห้าบาทอุ้ยถูกมากๆเลยค่ะ ตะกร้าที่สี่นะคะ เป็นกระเป๋าของคุณผู้ชาย เป็นกระเป๋าสายเท่นะคะ ตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันค่ะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋ากันน้ำได้ด้วยนะคะ ตะกร้าที่ห้านะคะ ก็ยังเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเช่นเคยค่ะ เป็นกางเกงขายาวค่ะ กางเกงขายาวผ้านิ่มนะคะ คุณลูกค้าเลือกสินค้าตะกร้าที่หนึ่งได้เลย เลือกคุณลูกค้าเลือกสินค้าชิ้นที่ต้องการนะคะ ส่วนชิ้นที่แถมให้เนี่ยแม่ค้าขอคละสีให้นะคะแม่ค้าคละสีให้นะคะทุกทุกตะกร้านะคะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ทุกตะกร้านะคะหนึ่งแถมหนึ่งราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ กางเกงช้างขาสั้น กางเกงตราหมากรุกขาสั้น กางเกงตราหมากรุกขายาว กระเป๋าหนึ่งแถมสองกระเป๋าสะพายหนึ่งแถมหนึ่งราคานี้จัดโปรให้ค่ะ จัดโปรให้นะคะ ทั้งร้านนะคะ ทั้งร้านคละกันได้เลยค่ะ ซื้อครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีให้เลยนะคะ ครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีให้เลยค่ะ สั่งวันนี้จัดส่งพรุ่งนี้นะคะ ร้านเราจัดส่งได้ไวเวอร์นะคะ จัดส่งได้ไวมากๆเลยนะคะ ตัวที่แนะนำที่สุดเลยค่ะ เป็นตัวกางเกงช้างขาสั้นนะคะ ตัวนี้ใส่สบายค่ะ เมื่อวานนะคะ ไปตลาดนัดมา เจอตัวนี้ขายอยู่ในตลาดค่ะ ตัวละหนึ่งร้อยบาท มาเจอในนี้นะคะ โอ้โห ถูกไปไหนหนึ่งแถมหนึ่งไปอีกนะคะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ รีบกดกันให้ทันนะคะ โปรเด็ดแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ